โอ้โห วันนี้อากาศเย็นอีกแล้วครับผมตอนเช้า มาจิบกาแฟเช้าครับผม จะ6 โมงเช้าแล้วครับผมยังมืดอยู่เลย โอ้โหลมเย็นมากครับ ตอนเช้าที่นี่อากาศเย็นมากครับผม ได้ยินเสียงไก่ขันแล้วครับจะ6 โมงเช้าแล้วครับเพื่อนๆพี่น้อง มาจิบกาแฟกันตอนเช้าครับผมกับบรรยากาศเย็นๆ ก่อน ที่จะทำภารกิจต่อไปครับผม เมื่อวานก็ไปทำงานในหมู่บ้าน ไปช่วยไปรื้อบ้านครับผม เมื่อวานนี้ไปรื้อบ้านในหมู่บ้าน ก็ยังไม่เสร็จก็วันนี้ว่าจะไปอีกวันหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับผม แต่เช้าวันนี้อากาศเย็นมากครับ จะ6 โมงเช้าแล้วครับดูดิมืดไปหมดเลย ได้ยินแต่เสียงไก่ขันครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับเช้าวันนี้ มาจิบกาแฟกันครับพี่น้อง เช้าเช้า กับบรรยากาศเย็นๆ มีน้องหมามาอยู่เป็นเพื่อน หมาจากวัด <laughs> ชอบมาอยู่เป็นเพื่อนที่นี่ นี่ครับ ที่พักอยู่ตรงข้ามวัดพอดีเลยครับ น้องหมามาเฝ้ารถให้ โอ้ลมเย็นมากครับผมเช้าๆ น้องหมาไม่หยอก จะ6 โมงเช้าแล้วยังมองอะไรไม่เห็นเลยครับเนี่ย ลมเย็นมาก เห็นแต่ไฟระยิบระยับ ไฟตามถนนหลวงอ่ะเนี่ย ระยิบระยับ กับบรรยากาศช่วงเช้าครับเพื่อนๆพี่น้อง มาจิบกาแฟเช้ากันครับผมกับบรรยากาศเย็นๆฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน กับเช้าอีกวันหนึ่งที่ร้อยเอ็ดครับผม จิบกาแฟเช้ากันครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ